สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ ทุกคนนี่ พร้อมหอนแล้วนะคะ ดูช่างนกทำท่อแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังเร่งนะคะ เร่งทำท่อนะคะ
ข้อหนึ่งเมียถูกเสมอ ข้อสองถ้าเมียทำผิดให้ไปดูข้อหนึ่ง มันก็ไม่ผิดสักทีนะ
เออก็ไม่ผิด ถ้ากลับไปดูข้อหนึ่งใหม่
ทำอะไรก็ไม่ผิด ถ้าเมียทำผิดให้ไปดูข้อหนึ่ง ไม่เลยเราไม่เคยใส่เลย
โอ้โห
ใส่ได้คน
บู
ทำไมตัวนี้ใช้ได้อยู่
ดูทุกคน
ได้ เกินความสามารถหรอก
สุดยอด วันนี้ถึงคิวใครครับ วันนี้คิวใคร วันนี้คิวใคร
มั่วอยู่ทงสิ
ฮะ วันนี้คิวใครครับ ทำแล้วเด้
ไปแล้วเด้อ
ข่อยไซกินฟรีครับ อันนี้แต้มแต้มไว้นะคะ น่าจะไล่เชื่อมเต็ม ดู
สายน้ำมัน
ระยะ
สายแป๊บ
เขามีแต่หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ อันนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวเล็ก เล็ก
ไม่เคยแป๊บแต่สาย มันไม่
สวย พอดีแล้วพี่นก เชื่อม
ได้
ฮะ
มีกดจับ
เท่านั้นจับสิช็อตตายเลย ตายอีก
จับจังสี่ละดิ
ข้อหาทำร้ายร่างกายเมีย
บสอดดอก
เออรถหกล้อใส่แค่นี้ก็สวยดิ
จับไว้เฉย
จับแล้ว
น่าจะทำใส่
กลัวมันไม่อั้นไงมันจะออกไหมล่ะ
อ๋อ แล้วก็ใส่ไอ้นี่ท่อใหญ่ไง เนี่ยเอาท่อไอ้นั่นน่ะท่อนั้นน่ะ แต่ถ้า
อย่าสั่นที่ล่ะ
ทำแค่นี้ก็สวยดิกระทัดรัดดีอ่ะเนาะ
อันไหน
นี่ท่อ ใส่เนี่ยเอาแค่นี้ใส่หกล้อน่ะ
แต่เราต้องเฮ็ดท่อ เฮ็ดท่อไง
เอาก็เดินท่อไอ้นี่สามนิ้วก็ได้
เออ
ของเจ้ามันต้องใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
เนี่ยถ้าเนี่ยตาหักดีว่ะก็ปุ๊
อันนี้คือ
เอาก็เดินท่อตัวนี้เป็นสามนิ้วแต่เอาปลายท่อตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้ขยับออกมาหนาหน่อยนึง
พี่อ่ะสั้น
พี่
เออ อ้วน
จับกดไว้
ดำสัตว์
กดไว้เออ กดแล้ว
ของได้
กดฝั่งนี้ดิ
ของหวานเขาอันนี้
ช่วยช่างนะช่วยช่าง เออ รู้จักตำแหน่งอยู่ว่ะ
มันขาดอีกโต๊ะสองโต๊ะอยู่
รับตาเด้อพี่น้อง รับตาไว้
ได้ไหมครับ
อืม
ทำไปทำมาก็สวยเหมือนเดิมเนาะ มันก็สวยกว่าท่อยางเนาะ
ฝั่งโน้นก็ใส่ถังน้ำมันนะคะ
งองงงงงงงเยอะแยะเลยงงก็เก็บได้จะทำไม่ได้ดัดเลย กีฬามีครบ ดูมันใส่จนขาวเลยมาอยู่
เช็ดจนสะอาดหมดเลยนี่
เป๊ะ
เช็ดเลย
ที่ไหนมีขายครับ ช่างนก ที่ไหนมีขายครับ
ที่นี่ที่เดียว
<laughs>
เพราะว่ารถกระบะเพิ่งเพิ่งจะมี ที่ดีได้แหละเนาะ
อันบ่หันเห็นเด้
แต่เพราะว่าขั้นแรก
แมนบ่
บ่รู้ล่ะแต่ที่จะรู้แถวนี้ขั้นแรก
<laughs>
อะไร ทำแล้วทำไม ซิลิโคนไหม
เรียกว่ารถเจี๊ยบเลยไหม เพชร
หืม
ผู้เฒ่าอ่ะ
เคยเห็นหนาแนวเขา
เขาคือง่ายเลยว่ะ
เขายื่นแล้วก็
ง่ายกว่าตอนนี้
แซกโซโฟน
มันก็มั่ว
แจ็คกันนุยแม่เวียหนูแซกโซโฟน จับจับเออจับตู้เออ นี่กระดอเวียนนี่จับเออนั่นมันบ่ซอดดอก เจ้าอย่าย่านมันบ่ซอดดอกคันมันซอดมันซอดข่อยแล้ว แซกโซโฟน
จับแดนดำสด
ฮะ
ขึ้นไปดูทำยังได้ดีเลยนะ
วัตถุไฟไวเลย
เนี่ย นี่เหรอ นี่
อันนี้เชื่อมไม่ให้มันขยับนะ
ขึ้นไปแต่งมาลงกินต้นประตูหรอก
ที่เบิ่งอะพอวิใจมากเลยเนาะ
เชื่อมให้มันติดกัน แมน เสียงบ่ออกมันแลนมาไปตัว
อันน่ะ
ก็คืออันนี้วนมา
รถแต่งหะนะ
พ่อกระท่อแต่งขนาด
<laughs> คุณนายสัตว์สื่อได้บ่เข้ามาหานาน่ะนะ หานาโอ้มันติดปากอีหลีได้หานาน่ะ
มันต้องพี่อีพูดมันถึงจะคือขนาด
พี่ ฮะนะ
ห่อแตงหานะ
ได้นะเป็นแล้ว
วันไหนดูวันไหน
เดี๋ยวยัง คุณเขียนได้อันเดียวอยู่ ไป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 
ไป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 เฮ็ดงานเจ้าดิ นู่
ก่อน โอ้ยหมวกไปนี่
ทอแต่งหนนะโอ้มวกควายเงือบ โอ้
เกี่ยว
จับ
เฮ้ย บ่ซื้อเด้นี่
จังได๋ว่ามันบ่ซื่อเหี้ยนี่
เฮ้ยเขาเฮ็ดอันซุ้มเสียงจังซี่ มันโง่
<laughs>
อ๋อตัวนี้นะ
เดี๋ยวแล้วว่าอยากเจ้านี่
บ่ดี เดี๋ยว
ไป สั่นมาละได้แน่ คิวไปมานี่
ก็ต่อท่อก็ต่อท่อ
คิวไปบ้า
เจี๊ยนี่
ทำได้
ใส่
เจียงงาม
โอ้ ใส่แล้วครับใส่ใส่แล้วครับ
ทั้งสองข้าง
หาเจ้าต้องคุณอืม
อ๋อ
อ๋อ ฮันน่า
นะ
น่า
หอกแตงนะ
อันนี้หลอดไฟนะทุกคน ใช้ป้ายทะเบียนเนี่ยเลยหลอดไฟสองอัน อันนี้ก็จะเป็น สายไฟนะคะ
อันนี้คือเกียร์เด้อ
เวลาเราพ่วงอ่า เทเลอร์ รถ เทเลอร์ไอ เจ้าเคส ก็จะมีไฟส่องท้ายข้างหลังนะคะ มีตัวพ่วง เรียบร้อยนะคะ ป้า ปากนกแก้วตั้งที่สามเอ็มมาอย่างนี้วู้ยมันก็เกินไปหัวนะ
ปานกแก้วกับปานกแก้วแต่งขนาด
มือนึงเราเบาๆเบิ่งล่ะ
นะ
มันจะเป็นหยังอยู่บ่หนนะ หาหยัง
เกียร์
พุ่นเด้พุ่นลูกหมูนั่น
โอ้ดูมุกก็ได้เหรอ
เออ เว้ย จะพาไปดูข้างหน้านะคะ ใจสร้างนั่นอยากออกเร็วพี่น้องอยากเอารถออกเร็ว เพราะว่าเสร็จแล้วรถลูกค้าเขานะนี่ ดูนะนี่โอ้โห ทรงแบบ เหมือนสวยมากแบบมันสวยไหมพี่น้องมันเป็นทรงแบบว่า คือจังรถฟอร์ดนี่ไหม <laughs> งามงามงามค่ะ ใส่ทั้งสองข้างเลย ช่างฮีเป็นคนใส่ กระเป๋าบุตรนะ เป๊ะอย่างสวย อันนี้ก็เร่ง ทำ ช่างนะก็เร่งมือ ใครก็ได้เก็บคำว่าหันนานไปทิมเนี่ย เดี๋ยวมารอชมตอนใส่อะไรแต่ง ให้ครบนะคะนี่ก็ มาดูช่าง ทำ ท่อไอเสียรถนะ เป็นกรวยอันเล็กนะคะอันนี้ก็ทำขึ้นเองนะคะ ปกติเป็นหม้ออ่าอันใหญ่ อันนี้ก็หม้อเล็ก เล็กเหมือนแก้วกาแฟเลย เท่ากับแก้วกาแฟนะทุกคนโอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้มีอย่างหลายนะคะ สำบายดี สวัสดีค่ะ